สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณค้ำโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นการคุยเรื่องหนัง ไม่ได้คุยเรื่องโควิด ไม่ได้คุยเรื่องส่วนตัว แต่ว่าจะเป็นการคุยกันสนุกสนุกเอาเรื่องที่พี่โอกับเพื่อนประติดประต่อรวมกันมาเป็นพล็อตเรื่องก็เป็นนิยายเรื่องหนึ่งจะว่าไปเป็นนิยายก็ได้นะครับ บางคนอาจจะเล่าเรื่องที่แต่งเองเป็นเรื่องผี บางพี่โอก็เคยเล่านะบางเรื่องก็เป็นเรื่องความรัก บางเรื่องก็เป็น แอล จี บี ที วาย เป็นโรแมนติก เป็น ผจญภัยอะไรไป พี่โอเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟัง เพราะคิดว่าพล็อตเรื่องนี้มันสนุก แล้ว มัน เราเองเนี่ยจะสร้างเป็นหนังเองมันก็ยาก คงไม่มีโอกาส ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังไปซะเลย เผื่อว่าใครสนใจจะเอาไปสร้างก็แล้วแต่นะครับ ก็แรงบันดาลใจก็จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหลายทั่วโลก แบ่งออกเป็นสองกรณีนะครับ ก็คือหนึ่งคือภัยธรรมชาติ ภัยธรรมชาติก็คือแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิด ภาวะโลกร้อน ปรากฏการณ์เรือนกระจก เอ่อ Polar Express อะไรนะ Polar Vortex อะไรพวกเนี้ย แผ่น เอ่อ พายุเฮอริเคน หลุมอุกกาบาต นี่ นี่คือภัยธรรมชาติ ซึ่งสองปีนี้เกิดขึ้นถี่ยิบมาก แล้วอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของเชื้อโรคโคโรนาไวรัส แต่ว่าพี่โอไม่เอาเรื่องนี้ไปรวมเป็นเรื่องธรรมชาติ ในความเป็นจริงมันอาจจะเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ แต่ว่าเรื่องที่เราแต่ง พี่โอจะถือว่าอันนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น สร้างขึ้นเพราะอะไรทำไมถึงได้สร้างขึ้น อ่ะ ก็จะย้อนไปว่าโลกเรา เราก็คงจะ ได้รับรู้นะครับว่า ทุกวันนี้คนที่เป็นระดับผู้นำ ไม่ว่าจะเป็นรัสเซีย อเมริกา จีน หรือแม้แต่ประเทศไทยเองพยายามที่จะดิ้นรนเพื่อที่จะออกนอกอวกาศให้ได้ เพื่อที่จะไปอวกาศ เพื่อที่จะไปตั้งรกราก เผยแพร่ เอ่อ สืบอารยธรรมเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่อไป เพราะว่าโลกนี้มันอยู่ไม่ได้แล้ว โลกนี้มันอยู่ไม่ได้เพราะว่าไทยธรรมชาติมันถี่ยิบถี่ยิบขึ้นทุกที แล้ว สาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งที่อยู่ไม่ได้ก็คือประชากรของเราแพร่พันธุ์เร็วเกินไป จนทำลายทรัพยากรธรรมชาติ ยิ่งเป็นตัวเร่งให้เกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติ ที่เลวร้ายขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นเขาจะต้องหาทางไปหาที่อยู่ใหม่ เพื่อไม่ให้อารยธรรมเผ่าพันธุ์ของมนุษย์สูญสิ้น แล้วก็ไม่แน่นะ อันนี้พี่โอก็คิดเผื่อไว้ว่า คนบางกลุ่มอาจจะไม่ใช่มนุษย์ที่อยู่บนโลกนี้แต่แรกแล้วด้วยซ้ำ หรือ คนบางกลุ่มหรืออาจจะทั้งหมดอาจจะมาจากดาวดวงอื่นซึ่งเคยเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้มาก่อนแล้วอันนั้นจะไว้เป็น episode ต่อๆไปนะครับ แต่ว่า เพราะสาเหตุนี้ ทำให้ต้องการดิ้นรนออกข้างนอกแล้วไม่สามารถที่จะพาคนไปด้วยได้ทั้งหมด แล้ว กว่าที่จะไปถึงต่างดาวได้เนี่ยมันก็ใช้เวลานาน โลกนี้มันจะไม่ทันมันจะไม่อยู่เพราะฉะนั้นจึงต้องเกิดการควบคุมประชากรเกิดขึ้นก็เลยผลิต เชื้อไวรัสล้างโลกนี้ขึ้นมา แต่ประสิทธิภาพแต่เขาก็คิดไปอีกชั้นหนึ่ง เขาสามารถหาเงินหาทองจาก สิ่งนี้ได้นะครับไวรัสเขาก็คิดขึ้นมาก็คิดเบาๆก่อนถ้ามัน ถ้ามันยังไม่สามารถควบคุมประชากรได้ต่อต่อไปเขาก็จะคิดให้มันหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆตอนนี้อัตราการติดเชื้อ อยู่ที่ เท่าไหร่นะก็ก็ก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแหละวันละประมาณ สี่แสน คนนะครับแล้วก็คนเสียชีวิตจาก สี่แสน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ คนติด ตอนนี้คนเสียชีวิตอยู่ที่สี่ล้านคนอันนี้พี่โอเอาเรื่องจริงมาพูดสลับกันแต่ว่าในในในนิยายนี้มันจะไปสมมุติอีกทีนึงนะครับก็หมายความว่าอัตราการตายของคนยังต่ำอยู่ แต่ ก็ต้องพยายามทำให้คนทั้งโลกเกิดอาการหวาดกลัว หวาดกลัวว่าฉันอาจจะแจ็คพอตอาจจะตายอาจจะป่วยแล้วอาจจะตายหรือเปล่าเพราะฉะนั้นรัฐบาลของทั้งโลกเนี่ยซึ่งเป็นบรรดาผู้นำที่เขารู้กันหมดนะ เขาก็คิดขึ้นมาว่า เขาจะควบคุมประชากร ให้อยู่ภายใต้โอวาทอย่างไรนั่นก็คือการคิดค้นวัคซีนขึ้นมาแล้วในวัคซีนเนี่ยมันก็จะแฝงชิป ควบคุม สมองควบคุมอารมณ์ควบคุมสมรรถภาพทางร่างกายของแต่ละคนไว้ได้แต่คนเราก็จะมีอาการบางคนหลายๆคนก็จะมีการแพ้วัคซีนนะครับคนก็จะมีการแพ้วัคซีนไปประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ คือฉีดร้อยคนอาจจะตายไปสองคนแต่ว่าคนที่เป็นโรคเนี่ย เป็นโรคร้อยคนตายแค่ครึ่งคนโดยประมาณคือเป็นโรคจะดีกว่าฉีดวัคซีนว่างั้นและฉีดวัคซีนเนี่ยได้ทำการควบคุมมนุษย์แล้วเขาก็ประชากรกลุ่มแรกที่โดนบังคับให้ฉีดวัคซีนก็คือหมอพยาบาล ที่มีหน้าที่ เป็นกำลังสำคัญเป็นมันสมองของโลก เขาต้องการควบคุมมันสมองของโลกก่อน เราจะเห็นว่าหมอพยาบาลที่อันนี้พี่โอพูดในเรื่องแต่งนะครับไม่ใช่เรื่องจริงนะ เราจะเห็นว่าหมอพยาบาลที่ถูกฉีดวัคซีนเนี่ยต่างคนจะทำงานทุ่มเทเป็นวัวเป็นควายจะต่อให้เป็นวันหยุด เมื่อถูกตามก็ต้องไปทำงานทำงานจนเป็นลมทำงานจนเจ็บจนป่วยจนล้มตายจนไม่คิดถึงชีวิตตัวเองไม่คิดถึงครอบครัว คิดแต่จะทำงานเท่านั้นนั่นคืออาจจะมีชิปที่ไป บังคับ ว่า เหมือน หมอกลายเป็นหุ่นยนต์กลายเป็น เอ ไอ ไปแล้ว น่าจะเป็นแค่หุ่นยนต์นะถ้าเป็น เอ ไอ ก็คงจะคิดได้ว่าควรจะพักบ้างนะครับ ใส่ในชิปนี้มันอาจจะแฝงจริยธรรมแฝงจรรยาบรรณอะไรไปด้วยก็ได้ว่าต้องทำนะเพื่อประชาชนก็คือเหมือนเป็นหุ่นยนต์จริงๆนั่นแหละ แล้ว วัคซีนนี้ ก็คนที่ตายเพราะวัคซีนก็ส่วนหนึ่งนะครับคนที่โดนวัคซีนบังคับก็อีกส่วนหนึ่งแต่ก็จะมีพระเอกนางเอกกลุ่มพระเอกนางเอกนี้ก็คือกลุ่มหมอพยาบาลที่รู้ทันแผนการนี้ ก็ ไม่ฉีด คือโดนบังคับให้ฉีดโดนถ่ายทอดสดโดนโดนไลฟ์โดนอะไรเนี่ยก็แอบ ทิ้งวัคซีนแล้วก็เอาน้ำเกลือฉีดแทนพวกนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วก็จะรับรู้แผนการแล้วต่อไปเขาจะเป็นพวกพระเอกนางเอกในอนาคตนะครับ ทีนี้คนที่ถูกฉีดวัคซีนก็เริ่ม ทำตามสิ่งที่เขาต้องการอาจจะเกิดสงครามกลางเมืองเพื่อให้คนล้มตายไปจำนวนมากอาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งครั้งใหญ่อาจจะเกิด ภัยพิบัติอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาให้หาทางให้คนที่ได้รับวัคซีนเนี่ยเข่นฆ่ากันเองจนล้มตายไปจนทำให้ โลกค่อยๆชะลอตัวอยู่ได้จนกว่าที่เขาจะถึงเวลาไปต่างดาว เนี่ยแล้วในระหว่างนั้นเขาก็จะได้เงินจากการฉีดวัคซีนได้ ประชากรที่เขาควบคุมแล้วแล้วในจำนวนประชากรต่างๆเหล่านี้เขาก็เลือกแล้วว่าจะเอาใครไป พัฒนาอารยธรรมในอาณานิคมแหล่งต่อไป ครับ พี่โอก็เล่าให้ฟังเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเท่านี้ก่อนนะครับแล้วคือ ที่มาอ้างอิงอย่างเช่นการคัดเลือกจำนวนประชากรคัดเลือกประชากรระดับหัวกะทินะก็จะมีอย่างเรื่องสองศูนย์หนึ่งสองเรื่อง Deep Impact เรื่อง Green Day อ่าพวกนี้เขาจะคัดเลือกประชากรส่วนที่เหลือก็จะสุ่มเอาแต่ในนิยายที่พี่โอเล่าก็จะสุ่มเอาด้วยด้วยวัคซีนนะครับ ก็ ส่วนแรงบันดาลใจอีกก็คือมี อาจารย์นักวิทยาศาสตร์หมอบางคน ที่เยอรมันเนี่ยเขา รณรงค์ไม่ให้มีการฉีดวัคซีนเพราะว่าวัคซีนเนี่ยคือโอกาสตายจากวัคซีนมีสูงกว่าโอกาส ตายจากเชื้อโรค อันนี้พี่โอก็เอาเรื่องที่เขาพูดมาแต่งเป็นนิยายนะครับพี่โอไม่ได้เชื่อตามนั้นนะครับ แล้วก็ เรื่อง ของ ความดีเรื่องของวัคซีนที่ใช้ควบคุมคนเรื่องการทำหากินกับวัคซีนเนี่ยก็เอาเรื่องจากที่นักการเมืองฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านแล้วก็กลุ่มต่อต้านกลุ่มสนับสนุนเขาถกเถียงกันก็เอามาปะติดปะต่อก็คือทั้งหมดนี้เป็นทฤษฎีสมคบคิดเอามาสร้างเป็น นิยายไซไฟได้สักเรื่องหนึ่งนะครับแล้วเหตุการณ์ต่อจากนั้น จะเป็นอะไรยังไงอันนี้ก็แค่พล็อตเรื่องให้ฟังก่อนส่วน เรื่องที่เหลือถ้ามันสนุก แล้วอยากฟังต่อเดี๋ยวเราจะคิดต่อให้หรือไม่อาจจะมีผู้สร้างหนังที่กำลังสนใจเอาไปสร้างต่อเองคิดเองต่อต่อยอดเองก็ได้นะครับพี่โออาจจะทำคลิป แบบนี้คลิปเดียวก็ได้ครับ เรื่องทั้งหมดที่เอามาเล่าให้ฟังนี้เป็นเรื่องแต่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังนะครับไม่เกี่ยวไม่ใช่รณรงค์ว่า วัคซีนดีหรือไม่ดีอย่างไรเพราะตัวพี่โอเองก็มีคิวที่จะต้องฉีดนะครับวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคม จะไปฉีดจองเรียบร้อยแล้วแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ฉีดก็ยังรอวัคซีนอยู่นะครับ แต่ฉีดแล้วจะเกิดผลอะไรหรือไม่นั้น เราจะเป็น สองเปอร์เซ็นต์ นั้นหรือไม่ก็ต้องติดตามกันต่อไปแต่ที่แน่ๆพี่โอก็คงจะทำคลิปคุยกันไปเรื่อยๆเพื่อให้เรามีคลิปเยอะที่สุดก่อนที่เราจะเสียชีวิต นะครับไม่รู้ว่าจะเสียชีวิตตอนวัคซีนหรือว่าจะแก่ชราก็ก็แล้วแต่นะครับขอให้ทุกท่านอยู่รอดปลอดภัยมีความสุข ทุกคน ตลอดไปครับปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโคโรนาและปลอดภัยจากภัยธรรมชาติรวมทั้งภัยพิบัติ อื่นๆที่เกิดจากมนุษย์ด้วยนะครับ และทุกคนขอให้มีความรักสมัครสมานสามัคคีกันไว้เราทั้งหมดไม่ได้เป็นไม่มีใครเป็นศัตรูใครเลยทุกคน ทั้งโลกอาจจะมีศัตรูหนึ่งเดียวก็ได้ นี่อันนี้ว่าก็ตามนิยาย ครับ อาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวอาจจะเป็นพระเจ้าอาจจะเป็นซาตานอาจจะเป็นปีศาจ แล้วแต่ แต่สิ่งนั้นแหละคือสิ่งที่กระทำกับชาวโลกอยู่ในขณะนี้ อันนี้เป็นนิยายนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ